สบายดีท่านผู้ชม สบายดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่ก็ทำงานเหมือนเดิม เอ้า หัวหน้าไปไส อยู่ปากซ่อง ปีใหม่ยังสแต็กข้าวอยู่เนาะ ก็ด้วยสิฉลองกัน ชาไทย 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 แนวใดก็ซ่างไฟหั่นน่ะบ่ ฮะ บ่มีเหล็กให้เหยียบ บ่จักว่าไปเหยียบอันแผ่นเรียบนะ จะมากึ่งปึ่งอยู่ท่านผู้ชม มึงดูผู้ ว่าได้ลักษณะ ใส่ท่อเอา ท่อเพิ่นมันส่งสีเหลือง แอร์ ดอกไฟ ยังคือเดิมปื้อๆ ใช่ปะ ทำงานเหมือนเดิม บ่ได้ซื้อตัวครอบมา สายไฟฉันจะพอไหมนี่ สิบ่ได้ซื้อมาเพิ่มบ่ เทด้านนี้ แห้งเรียบร้อย ที่เหลือก็ทาสี ฟ้าวเร่งมือพี่น้องเอ๋ย ให้มันแล้ว ให้มันแล้ว อันภายในอาคารนี่นะ เนาะ ด้านนอกนี่ยังสิได้เฮ็ดหลายอยู่ดอก ยังสิได้เทพื้นด้านหน้านี่ลงไปฮอดพุ้น แล้วก็สิเฮ็ดกำแพงอีกด้านนี้ ก็สิเฮ็ดกำแพงอีกด้านนั่น แล้วก็สิได้ซื้อเหล็กอีกมาเฮ็ดฮั้วปิดด้านหน้า อ๋อ โอ้ ค่าใช้จ่ายฉันยังเยอะ เยอะมาก ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามมาตลอดทั้งซีซั่นเนาะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเบิดทุกผู้ทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ขอให้มีความสุขกันหลายๆ ขอให้มีเงินหลายๆ เนาะ ตลอดปี ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ทุกคนทุกท่าน พอมันเหลือกินเหลือใช้ก็แบ่งมาให้เฮาใช้นำ <laughs> ใช่ไหม หินก็สิเบิดอีกแล้วเนาะนี่ สิได้สั่งหินใหม่อีกแล้วนี่ มันสิบ่ใช้อีกอย่างละ 10 รถบ่สู เพื่อสิเต็มเดิ่น มึงดูจนฮอดทางพู้นนะพี่น้อง เพื่อสิลงไปฮอดทาง แต่ว่าสิเทแต่ทางหน้า ด้านข้างนี่บ่เทดอก เดี๋ยวมันฮ้อน เดี๋ยวมันไปอยากปลูกนั่นปลูกนี่อีก ไม่ไหว ขันแข็งแหน่ดู ย่างพอก้อยก้อย โอ้ย ปานบ่มีแฮงนี่ มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้ทำงานอีก 9 วัน มาลุ้นกัน ว่าสิสำเร็จไปฮอดส่ำใดเนาะ ลุ้นจนตาสวดพู้นแหละ ผู้เร่งก็เร่งจนตาสวด น่าสิแล้วอยู่ เฮาคิดว่าทางใน ปัญหาอยู่ที่กระเบื้องเด้อพี่น้องเอ้ย ย้านกระเบื้องมันบ่ทันมาเดี๋ยวนี้นะ คันกระเบื้องมาไวยังไค แต่ว่าการที่เขาเจ้าปูนี่ก็อีกหลายมื้ออยู่จั่งสิแล้วนี่ ยากอีหลี หินกับทรายนี่กะอย่างละ 4,500 บาท หินทราย 9,000 จ่ายนั่นจ่ายนี่ ค่านั่นค่านี่ มาลอกกอกก่อย อย่างละ 4-5 พัน 5-6 พัน 7-8 พัน มันก็กลายเป็นหลายหมื่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ รวมๆ แล้วก็ ตอนนั้นเฮารวมเท่าใดก็ 300,000 กว่า เกือบ 400,000 เดี๋ยวนี้มันเลยแล้ว <coughs> เผื่อแล้วเสร็จสรรพเบิด ทางนอกนี่ ด้านนอกนี่ เผื่อแล้วเบิดน่ะก็คือสิ โอ้ ฉันไม่อยากจะพูด มื้อนี้นะ ไปเอาปูนมาแล้วบ่อ้าย ไปเอามาจักสอบแล้วมื้อนี้นะ ฮะ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า กระเบื้องยังจักแก๊สนี่ 2 4 6 8 9 2 4 6 8 9 10 19 19 บวก 8 27 27 บวก 6 33 กล่อง 34 กล่อง 35 กล่อง เหลือ 35 กล่อง